มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเวเขตนครสวรรค์ ได้เตรียมความพร้อมในการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ รักดิน อุ้มน้ำสืบสานศาสตร์พระราชา ภายใต้โครงการที่เรียกว่าธนาคารน้ำใต้ดิน SGB ทางนี้ทางนั้นก็ได้รับคำปรึกษา แนะนำจากท่านดร.ปุณณสลัดทุกข์พร้อมด้วยนายกชาตรีอาตมาในฐานะเป็นผู้บริหารของวิทยาเขตนครสวรรค์มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะตอบแทนคุณสังคมโดยเฉพาะพี่น้องชาวเกษตรกรเกษตรกรรมเนี่ยให้ได้รับประโยชน์จากโครงการดังกล่าวนี้ ความคืบหน้าในการ จัดศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบได้เตรียมการไว้ในส่วนหนึ่งแล้วก็คือ มีแก้มลิงเก็บน้ำได้ประมาณ 400,000 ลูกบาศก์เมตรและอีกส่วนหนึ่งก็คือการขุดหลุมขนมครกฝนตกแล้วน้ำสามารถซึมซับไปเก็บไว้ภายในดินได้ อีกโครงการหนึ่งก็คือรางไร้ท่อทางวิทยาเขตนครสวรรค์นี่ก็ได้เตรียมความพร้อมในระดับหนึ่งแล้ว พร้อมที่จะให้ผู้มาร่วมโครงการดังกล่าวนี้ได้ศึกษาเรียนรู้ต้นแบบในเชิงปฏิบัติการได้ด้วย
ก็ในส่วนของวิทยาเขตนครสวรรค์เนี่ยเดิมทีเรามีการจัดการบริหารน้ำด้วยการขุดเป็นคลองไส้ไก่ เป็นคูคลองระบายน้ำที่เป็นในส่วนของมหาลัย โดยปกติในเวลาฝนตกปุ๊บเนี่ยเราก็จะปล่อยให้น้ำไหลตามคูคลอง แต่นี้มันก็จะไปทำให้เกิด แหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายหรือเกิดน้ำเน่าเสียทีนี้เรามีการจัดทำธนาคารน้ำใต้ดินโดยการ ใช้ คูคลองแบบระบบปิด เราก็จะขุดในส่วนของที่เป็นเส้นทางของน้ำแต่เป็นระบบปิด ซึ่งในวัสดุที่เราจัดทำเนี่ยก็จะมีพวกหินใหญ่ แล้วเราก็จะปิดด้วยผ้ามุ้งเขียว ด้านบนแล้วก็จะใช้เป็นหินเทงานก่อสร้างทั่วไปเพื่อกันพวกเศษขยะเขตอะไรที่มันจะลงไปด้านล่าง การทำธนาคารน้ำใต้ดินตรงนี้เป็นร่องระบบปิดเนี่ยมันก็จะดีตรงที่ว่าไม่มีลูกน้ำยุงลาย ต่อไปเนี่ยเราจะมีการอบรมให้ความรู้ในหลาย ๆ รูปแบบของการจัดทำธนาคารน้ำใต้ดิน
เราได้ดำเนินการสำหรับเป็นต้นแบบในการพัฒนาระบบการจัดการเพื่อศึกษาและเป็นแบบอย่างในมหาวิทยาลัยไว้9ฐานเรียนรู้ดังนี้ครับฐานที่ 1 เป็นการพัฒนาแหล่งน้ำธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิดเช่นการพัฒนาสระน้ำการพัฒนาหนองน้ำสำหรับฐานที่2นะครับเป็นการสร้างต้นแบบธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิดชนิดในลำห้วยสำหรับฐานที่3นะครับเป็นการพัฒนาการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในชุมชนชนิดร่องระบายน้ำไร้ท่อฐานที่4นะครับเป็นการพัฒนาการแก้ไขปัญหาน้ำต้นทางที่ปล่อยออกจากบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเป็นแบบบ่อประดิษฐ์ที่ใช้สำหรับครัวเรือนสำหรับฐานที่5นะครับเป็นการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมถนนน้ำกัดเซาะถนนขาดเป็นธนาคารน้ำใต้ดินแบบพอเพียงระบบปิดชนิดผันน้ำลงสู่ชั้นใต้ดินพร้อมระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับฐานที่6นะครับที่นี่ยังมีการจัดการน้ำเสียต้นแบบรักษาสิ่งแวดล้อมเหมาะสำหรับนำไปเป็นแบบอย่างของการจัดการน้ำเสียในชุมชนเมือง ด้วยระบบการจัดทำบ่อบำบัดน้ำเสียกำจัดเชื้อแบคทีเรียและจุลินทรีย์ด้วยนวัตกรรมก้อนไบโอบล็อกส่วนฐานที่7นะครับระบบธนาคารน้ำใต้ดินแบบพอเพียงระบบปิดชนิด ร่องระบายน้ำไหลท่อจะเป็นการสร้างต้นแบบที่ไปใช้ตามวัดนะครับตามศาสนสถานต่างๆสำหรับฐานที่8นะครับเป็นการสร้างอัตลักษณ์จากบ่อน้ำเดิมด้วยระบบเครือข่ายน้ำใต้ดินหรือบ่อลมสำหรับฐานที่9นะครับเป็นฐาน วอล์กเวย์เพื่อสุขภาพรอบองค์พระใหญ่นะครับเป็นการจัดการความสมดุลของชีวิตเป็นการจัดการเรื่องของดินน้ำลมไฟที่มีอยู่ในตัวเรานะครับนอกจากนี้นะครับที่นี่ยังมีฐานในการนำไปสู่รายได้สำหรับการบริหารจัดการภาคการเกษตรยุคใหม่หรือ New Normal นะครับ เช่นการประยุกต์โคกหนองนาโมเดลสู่สมาร์ทฟาร์มและที่นี่ยังได้ทำระบบการบริหารจัดการน้ำด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมระบบ IoT นะครับและระบบคลาวด์และนอกจากนั้นที่นี่ยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำหรับ การศึกษาดูงานและเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนทั่วทุกภาคของประเทศไทยเพื่อเป็นต้นแบบให้กับชุมชนของตนเองต่อไปครับ
ในมจรหรือในพื้นที่พุทธยานของเราเรามีความพร้อมมากครับเราได้รับความร่วมมือถึง 12 องค์กร เรียกเลยว่าทั้งน้ำทั้งดินทั้งเรื่องทำกินเนี่ยเราได้รับความมือทั้งหมดเลยเมื่อเรามีข้อมูลในเชิงวิชาการทั้งเรื่องน้ำเรื่องดินเรื่องทำกินนะครับและเรื่องความพอเพียงแล้วเนี่ยสามารถมาเรียนรู้จากศูนย์เรียนรู้และที่สำคัญที่สุดเราสามารถเวิร์กช็อปสิ่งนี้ครับจะเกิดที่ศูนย์เรียนรู้ของมจรนครสวรรค์ครับแต่สิ่งที่จะร้องขอเรียนพี่น้องทุกคนว่าเราต้องถามใจตัวเราเองก่อนว่าเราพร้อมหรือยังถ้าใจเราพร้อมเราทำได้ครับแต่ถ้าเราเพียงแต่ฟังแต่เราไม่ทำโอกาสที่จะสำเร็จเป็นศูนย์เลยครับ แต่วันนี้เมื่อหลังจากที่เราได้รับข้อมูลที่ถูกต้องแล้วเนี่ยเรากลับไปที่บ้านเราเราทำเลยครับลงมือเลยครับแล้วสิ่งเหล่านี้จะเกิดความสำเร็จครับ
สิ่งที่คาดหวังก็คือว่าที่เราทำธนาคารน้ำเนี่ยเพื่อที่จะให้บุคลากรหรือส่วนงานส่วนราชการทั้งหมดหรือนิสิตนักศึกษาเราเนี่ยมีความรู้และต่อยอดได้เราพร้อมทั้งส่วนของพื้นที่ส่วนของหลวงพ่อประเทศปิริยเมธีนะคะซึ่งเป็นรองอธิการบดีเนี่ยท่านมีความพร้อมตรงนี้แล้วก็มี ที่รองรับแล้วก็มีตัวอย่างให้เรามาศึกษาดูวิธีการทำอะค่ะเป็นขบวนการว่าเรามีความพร้อมที่สุดที่มหาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะถ้าบุคลากรที่เรียนกับเราหรือนิสิตข้าราชการหรือพระที่นำไปใช้มีความสำเร็จถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของมหาลัยที่เราไม่เสียเปล่า
สิ่งที่ศูนย์การเรียนรู้ที่นี่จะมอบให้กับท้องถิ่นวัดและก็ภาคประชาชนทุกคนที่จะได้รับจากการเรียนรู้ที่นี่นั่นก็คือ การบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการ ผมเรียกมันว่าธนาคารน้ำใต้ดินแบบพอเพียง ซึ่งประชาชนจะได้เรียนรู้วิธีการทำธนาคารน้ำใต้ดินอย่างถูกวิธี รูปแบบที่นำเสนอทั้ง 9 โมเดลในมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้น เป็นรูปแบบที่ได้รับการยอมรับ และเป็นรูปแบบมาตรฐานที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นให้การยอมรับที่สำคัญที่เหนือไปกว่านั้นก็คือ ภาคประชาชน วัดอปท.สามารถที่จะมาดูงานที่นี่ได้ตลอดเวลา ผมขอฝากศูนย์นวัตกรรมแห่งนี้ไว้ในดวงใจของท้องถิ่นทุกท่านที่จะดูงานอย่างน้อยท่านจะได้รับองค์ความรู้ที่แท้จริงในการทำธนาคารน้ำใต้ดินแบบพอเพียงอย่างยั่งยืนอย่างแท้จริงที่นี่ครับ
จากการเกษียณอายุแล้วก็ได้เข้ามารับความรู้ในเรื่องโครงการเติมน้ำลงไปใต้ดิน ก็ได้รับ ความรู้ว่าการเติมน้ำลงไปในดินนั้นจะได้รับประโยชน์ กับ พืชและก็ ชาวบ้านโดยทั่วไป
ในนามของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์พร้อมด้วยดร.พนุสอัศรทุกข์และก็นายกชาตรีนะองค์กรที่มาร่วมลงนาม MOU ในโครงการดังกล่าวนี้ก็ขออนุโมทนาขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องที่ท้องถิ่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐภาคเอกชนที่มาร่วมโครงการดังกล่าวนี้อาตมาก็ขออนุโมทนาขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้